คุณวรวัฒน์เอื้ออภิกุลครับ
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับ ผมวรวัฒน์เอื้ออภิญโญกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทยในฐานะของสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ผมอยากให้ พี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรและทุกท่านนะ ตามคำอภิปรายนี้ เราพูดกันอยู่ตลอดเวลาครับว่าเราพยายามจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกร ในนโยบายของรัฐบาลครับบอกว่า ด้านเศรษฐกิจการสร้างรายได้ การบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ควบคู่กับการสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ ทำไม่ได้หรอกครับ แล้วผมเรียนด้วยนะครับ รัฐบาลกำลังจะสร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนแต่ถ้าฟังผมแล้วเนี่ย เดินตามนี้นะครับ พี่น้องประชาชนไม่ยากจนอีกต่อไป ขออนุญาตเปิดคลิปอันที่หนึ่งครับ สิบห้าปีที่ผ่านมาเงินที่ควรจะอยู่ในกระเป๋าของเกษตรกรไทยกลับถูกสูบออกไปเหมือนเราถูกใช้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างชาติหรือทุนใหญ่ในประเทศปีละกว่า หกหมื่น ล้านบาทนี่ไม่ใช่ตัวเลขเล่นๆแต่มันคือเลือดเนื้อเหงื่อใครและอนาคตของลูกหลานคนไทยที่ถูกสูบเลือดสูบเนื้อในชื่อสวยหรูว่าการพัฒนาเพื่ออุตสาหกรรม ทั้งหมดนี้เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อพรรคภูมิใจไทยโดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเข้าร่วมรัฐบาลและได้ส่งคุณโม่งนายสุภชัยโพสุไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นคนเซ็นประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฉบับที่สิบทับสองห้าห้าสามซึ่งปรากฏว่าขัดต่อพรบกักพืชปี สองห้าศูนย์เจ็ด ที่เป็นกฎหมายแม่อย่างชัดเจน เพราะว่าพรบกักพืชห้ามนำเข้าพืชตัดต่อพันธุกรรมเข้ามาภายในประเทศไทยอนุญาตให้นำเข้ามาได้เฉพาะเพื่อการวิจัยและทดลองเท่านั้น แต่ปรากฏว่าในประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่นายสุภชัยเซ็นนั้น อนุญาตให้นำพืชตัดต่อพันธุกรรมให้นำเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมได้ นี่จึงเป็นการเปิดประตูผิดกฎหมายและนี่คือจุดเริ่มต้นของความหายนะของเกษตรกรไทย ที่ทำให้เงินทุนไทยและเงินของเกษตรกรไทยรั่วไหลเกินกว่า เก้าแสนล้านบาทใน สิบห้า ปีที่ผ่านมา วันนี้กระบอกสูบที่แข็งแรงอันที่สองกำลังถูกยื่นออกมาสูบเลือดสูบเนื้อของพี่น้องเกษตรกรไทยอีกครั้งหนึ่งเป็นพืชตัดต่อพันธุกรรมที่ชื่อ Genome Edit โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้เซ็นประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการรับรองสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาจากเทคโนโลยีการปรับแต่งจีโนมเพื่อใช้ประโยชน์ในภาคการเกษตร ซึ่งก็คือพันธุกรรมที่ขัดต่อกฎหมายแม่คือพรบกักพืชปี สองห้าศูนย์เจ็ด อย่างชัดเจน ฟังให้ชัดนะครับ ข้าวโพดประเทศไทยมีความต้องการใช้ปีละ เก้า ล้านตัน แต่พี่น้องเกษตรกรผลิตได้เพียง ห้า ล้านตัน จริงๆแล้วราคาจะต้องขึ้นไปสูงกว่านี้ เพราะขาดแคลน แต่มีการนำเข้าพืช GMO เพื่ออุตสาหกรรม อีกประมาณปีละ สองจุดหก ล้านตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท นอกจากนั้นถั่วเหลืองประเทศไทยมีความต้องการใช้ปีละ สอง ล้านตัน แต่เกษตรกรผลิตได้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตัน จึงมีการนำเข้าพืช GMO อีกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาท นอกจากนั้นยังมีการนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์อื่นๆ อีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท แถมยังเสียค่าลิขสิทธิ์เมล็ดพันธุ์อีกกว่า ห้าพัน ล้านบาท รวมแล้วมากกว่า หกถึงเจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปี เงินเหล่านี้ถูกดูดออกจากกระเป๋าของพี่น้องเกษตรกรไทย เมื่อเปิดเครื่องสูบพญานาคขนาดยักษ์ให้ต่างชาติมาสูบกินเลือดเนื้อเกษตรกรคนไทย และผลลัพธ์คืออะไร ราคาข้าวโพดไทยตกต่ำเหลือเพียง เจ็ดถึงแปด บาท ทั้งๆที่ขาดแคลนควรจะขายได้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า บาท มันสำปะหลังไทยราคาตกขายไม่ออก ถั่วเหลืองถูกกดราคา แม้แต่ข้าวก็ยังตกต่ำ เพราะนายทุนไปนำเข้าพืช GMO มาทดแทนพืชกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ทำให้พี่น้องเกษตรกรขาดทุน ขายสินค้าเกษตรไม่ได้ราคา หนี้สินพุ่งไม่หยุด สิบห้า ปีที่ผ่านมาประเทศไทยสูญเสียแล้วเกินกว่า เก้าแสนล้านบาท เราจะไม่ลืมว่าใครเปิดประตูนำเข้าพืช GMO ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใครมีส่วนเกี่ยวข้องและใครกำลังจะเปิดประตูพืชตัดต่อพันธุกรรมที่ชื่อ Genome Edit ในวันนี้ หยุดการสูบเลือดสูบเนื้อเกษตรกรไทย นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกฎหมาย แต่มันคือสงครามเพื่อเอาชีวิตรอดของประเทศ และเป็นการทวงคืนอนาคตของเกษตรกรไทย ประเทศไทยไม่ใช่ห้องทดลองของบริษัทข้ามชาติ และเกษตรกรไทยไม่ได้เป็นหนูทดลองให้ใครหลอกขายพืชตัดต่อพันธุกรรมอีกต่อไป หากรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล มีความห่วงใยเกษตรกรจริงอย่างที่ปากพูด ต้องยกเลิกประกาศอัปยศเหล่านี้ทันที มิฉะนั้นท่านอย่าคาดหวังเลยว่าเกษตรกรไทยมากกว่า สามสิบ ล้านคนจะไว้วางใจให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี และให้ท่านทำนโยบายที่สูบเลือดสูบเนื้อดูดกินถึงกระดูกพี่น้องเกษตรกรไทยอีกต่อไป ท่านประธานครับ เห็นไหมครับว่า ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีมาเนี้ย เกิดการเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแค่ไหน เงิน เก้าแสนล้านเนี่ย ถ้ากลับไปอยู่ในมือของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพี่น้องเกษตรกรไม่มีทางจะยากจนเลย นี่คือสาเหตุใหญ่ครับ อยากเรียนครับขอคลิปขอสไลด์ขึ้นครับ ขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจนะครับ GMO และ GEd คืออะไร มันเป็นการสูบเลือดสูบเนื้อเกษตรกรยังไงนะครับ GMO ก็คือการพืชตัดต่อพันธุกรรม ซึ่ง ไม่มีใครรู้ครับ มันร้ายกาจแค่ไหน มันเป็นอะไร ประเทศไทยอนุญาตให้เข้ามาเพราะวิจัยและทดลองเท่านั้นนะครับ ต่อครับ และ genome edit นะครับ ก็คือการพืชตัดต่อยีนเพื่อให้คุณสมบัติเฉพาะ ยิ่งมีความกังวลด้วยครับว่ามันคืออะไร แต่อย่างไรก็ตามครับ มันคือพืชตัดต่อพันธุกรรม ซึ่ง ประเทศไทยมีพรบกักพืชปี ศูนย์เจ็ด คุ้มครองไว้ไม่ให้นำเข้า คุ้มครองพี่น้องเกษตรกร ไม่ให้มีการนำพืช GMO เข้ามาตีตลาด แต่มีการแอบออกประกาศนะครับทำลายรากฐานของพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดครับ ปี ศูนย์เจ็ด หกสิบ ปีมานี้นะเราปกป้องนะครับพี่น้องเกษตรกร แต่ สิบห้า ปีมาเนี้ย มี อดีตรัฐมนตรีไปออกประกาศนี้มา ผมตกใจครับ ผมค้นมาเรื่องนี้มา เรื่องนี้ผมพบใน การยื่นเรียกร้องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำในกรรมาธิการการพาณิชย์ครับ ค้นตามไปตามไปถึงทราบว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีพรบกักพืชเนี่ยคุ้มครองอยู่แล้ว แต่มีการแอบเอาเข้ามาโดยที่ขัดพรบ เห็นไหมครับ ห้าสาม เปิดนำเข้ามาครับ คุณสุภชัยโพสุเซ็นลงนาม มาปี นี้ครับ คุณธรรมนัสพงษ์เผ่า เซ็นก็อีกครับ จะบอกว่าดีไม่ดีผมไม่ทราบครับ แต่มันคือพืชตัดต่อพันธุกรรมมันขัดกฎหมายชัดเจนครับ ต่อครับ เห็นไหมครับ ในข้อสามนี่เขียนไปเลยครับ ให้พืชที่ได้รับการตัดต่อสารพันธุกรรมจากทุกแหล่งตามท้ายประกาศนี้ เป็นสิ่งต้องห้าม และนำเข้ามาได้ยังไงครับ และข้อสี่ครับ ในกรณีที่รับอนุญาตให้นำสิ่งต้องห้ามตามข้อสามเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อการทดลองและวิจัยนะครับ ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ เห็นไหมครับ เพื่อการทดลองและวิจัยครับ แต่ว่า คุณท่านท่านสุภชัยโพสุเซ็นได้เฉยๆนะครับ
คุณวรวัฒน์ครับช่วยระวังหน่อยเรื่องกล่าวถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับครับ
เป็นเป็นการโทษครับเป็นการลงนามในในสัญญานะครับ
ครับแต่ว่า
ท่านท่านประธานครับ
ซึ่งอยู่ใน นะครับ
ท่านบอกว่ารัฐมนตรีท่านหนึ่งได้แต่ว่า
ครับ
ท่านประธานขออนุญาตครับ
เขาไม่มีโอกาสได้ชี้แจงครับท่านท่านอาจจะบอกอดีตรัฐมนตรีได้แต่ว่าจะใช้ชื่อเขาเขาไม่มีโอกาสได้ชี้แจง
ท่าน
นะฮะ สำหรับท่านรัฐมนตรีที่อยู่ก็เชิญได้ครับ
ท่านท่านประธานขออนุญาต
ครับ ครับเชิญครับ
ครับเป็นประเด็นที่ท่านประธานได้ทักท้วงเมื่อสักครู่พอดีเลยครับผมกรวีครับก็อยากจะขออนุญาตประท้วงนะครับเมื่อสักครู่นี้ ช่วงสักชั่วโมงกว่า ผมก็นั่งฟังครับเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชน พูดถึงโครงการบางโครงการของรัฐบาลที่แล้ว เพื่อนสมาชิกท่านวรวัฒน์นี่แหละครับก็ลุกขึ้นประท้วงครับ บอกอันนี้มันเรื่องเก่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้ที่จะทำ ห้ามถึงขั้นห้ามเอ่ยชื่อโครงการนะครับ และนี่ไปเอ่ยชื่อถึงรัฐมนตรีท่านนู้นแล้วก็มาในรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมานะครับก็สิบห้าปีที่แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับพรรคภูมิใจไทยเพิ่งจะได้เป็นแกนนำครับสิบห้าปีที่ผ่านมาพรรคไหนเป็นแกนนำผมก็จำไม่ค่อยได้ครับท่านประธานให้ท่านประธานได้กรุณาช่วยวินิจฉัยแล้วก็ควบคุมการประชุมครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับจะไม่เอ่ยถึงครับท่านประธานครับ
ก็คุณวรวัฒน์ช่วยระวังนะครับ
จะไม่เอ่ยถึงอีกนะฮะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในประกาศที่ต้องการให้ยกเลิกครับ ในสิ่งนี้ผมคุยกับทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยครับ เราไปพบว่าการออกประกาศที่ขัดต่อพรบแม่นั้นทำไม่ได้นะครับ อยากอยากกราบเรียนครับท่านประธานครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่สำคัญนะครับ ขออนุญาตเปิดคลิปตัวที่สองเลยครับ ผมได้ทำการตรวจสอบแม้กระทั่งใน ChatGPT ถามว่าในกรณีที่ออกประกาศที่ขัดต่อพรบนั้นทำได้หรือไม่ขอฟังเลยครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอย่างสูงและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่านข้าพเจ้าในนามของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ขออนุญาตกล่าวในนามของพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศขณะนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจถือเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงทางอาหารอย่างร้ายแรงภายใต้การเปิดทางให้มีการนำเข้าและส่งเสริมพืชตัดต่อพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ และ GEd การเปิดนำเข้าข้าวโพด จี เอ็ม โอ โดยอาศัยประกาศกระทรวงเกษตรฉบับที่ สิบ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงวันนี้ยังไม่มีการยกเลิกยังคงส่งผลให้ทุนข้ามชาติสามารถนำเข้าพืช จี เอ็ม โอ ได้ต่อเนื่องในขณะที่ราคาพืชผลของเกษตรกรไทยถูกกดต่ำอย่างต่อเนื่องมานานกว่า สิบห้า ปีและล่าสุดภายใต้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้มีการแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นผู้ที่ลงนามในประกาศให้เทคโนโลยี Genome Editing GEd ไม่ถือเป็นพืช จี เอ็ม โอ ภายใต้การควบคุมของพระราชบัญญัติกักพืชพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด แม้ GEd จะใช้ชื่อที่แตกต่างแต่ในทางเทคนิคยังคงเป็นการตัดต่อพันธุกรรมและไม่ได้มีการแก้ไขกฎหมายแม่หรือทำประชาพิจารณ์อย่างโปร่งใสพฤติการนี้เข้าข่ายการออกประกาศที่ขัดต่อเจตนารมณ์ของกฎหมายแม่และอาจเข้าข่ายการเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนบางกลุ่มในขณะที่เกษตรกรยังไม่รู้ข้อมูลจริงและไม่มีทางเลือกในการผลิตอย่างยั่งยืนขอเรียนว่าหากประกาศเหล่านี้ยังคงมีผลบังคับใช้และภาครัฐยังไม่ยกเลิกทบทวนชี้แจงอย่างเป็นทางการย่อมเป็นการฝ่าฝืนต่อหลักธรรมาภิบาลและจริยธรรมนักการเมืองอย่างร้ายแรงซึ่งสามารถดำเนินการได้ทั้งในช่องทางการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคล การยื่นคำร้องต่อปปชและศาลรัฐธรรมนูญ การฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแทนประชาชนและเกษตรกร ควรมีมติชัดเจนในการปกป้องเกษตรกร ด้วยการเสนอให้ยกเลิกประกาศฉบับที่ สิบ และยุติการใช้ GEd โดยไม่มีกฎหมายรองรับ ถ้าหากประชาชนอยากทราบข้อมูลที่แท้จริงสามารถใช้ถ้อยคำดังต่อไปนี้ หนึ่ง จริงหรือไม่ว่า รัฐมนตรีสามารถอนุญาตให้ใช้พืช Genome Editing GEd ในประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องแก้ไขพระราชบัญญัติกักพืช พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด สอง การออกประกาศให้ใช้ GEd โดยไม่มีการแก้ไขกฎหมายแม่บท ถือว่าขัดต่อหลักนิติรัฐและการตรากฎหมายที่ถูกต้องหรือไม่ สาม การนำเข้าพืช GMO หรือ GEd เพื่อใช้ในอุตสาหกรรม มีลักษณะขัดแย้งกับพระราชบัญญัติกักพืช พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ในประเด็นใดบ้าง สี่ หากเกษตรกรหรือประชาชนได้รับความเสียหายจากการอนุญาตให้นำเข้าหรือใช้ GEd โดยไม่แก้ไขกฎหมายแม่บท พวกเขาสามารถฟ้องรัฐหรือผู้มีอำนาจที่ออกประกาศได้หรือไม่ และควรฟ้อง
รัฐสภาได้เขียนไว้ชัดเจน เพื่อความชัดเจนครับ ผมอยากจะถามท่านประธานว่าการอภิปรายคืออภิปรายกับท่านประธานโดยสมาชิกรัฐสภา แต่วันนี้ การใช้ เอ ไอ ในการอภิปรายแทนเนี่ย ได้หรือไม่ ในข้อบังคับ ถ้าได้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานในครั้งต่อไป การปรึกษาหารือการอภิปรายผมก็จะใช้ เอ ไอ ในการอภิปรายแทน ตัวแทนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวขอความชัดเจนด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับท่านประธานครับเป็นคลิปเท่านั้นเองครับ
ผมอยากให้ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านสมาชิกครับจะจะจะได้วินิจฉัยตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ผมอยาก
ผมอยากให้สมาชิกได้คำนึงถึงการแถลงนโยบายในหมวดสิบครับข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับ สมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์จะซักถามและอภิปรายทั้งในทางสนับสนุนหรือคัดค้าน ในเรื่องความเหมาะสมของนโยบาย และความสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินให้สำเร็จตาม นโยบาย ท่านรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ที่จะตอบข้อซักถามหรือคัดค้านของสมาชิกรัฐสภาได้นะครับ อันนี้ผมอยากให้คำนึงเรื่อง เอ ไอ มันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งไม่มีข้อบังคับห้ามแต่ผมอยากให้พึงระมัดระวังนะครับ แต่ก็จะเป็นประเด็นปัญหา
ครับ ท่านประธานครับ
ขอขอ คือขอให้อยู่ในประเด็นข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับขอให้อภิปรายในเชิงคัดค้านหรือสนับสนุนนโยบายที่รัฐบาลได้แถลง ท่านนอกจากนั้นผมคิดว่า น่าจะยังไม่เหมาะสมไม่ใช่วาระของการแถลงนโยบายนะครับเดี๋ยวจะเป็นการอภิปราย ตัวรัฐมนตรีหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครับขอขอให้อยู่ในประเด็นหนึ่งสี่หนึ่งก็ชัดเจนครับเชิญครับ
ท่านประธานครับขอนิดเดียวครับประเด็นต่อเนื่องท่านประธานครับ ท่านประธานครับรัชนนท์ครับ
ครับ
นิดเดียวครับท่านประธานเมื่อกี้ท่านประธานวินิจฉัยว่าไม่อยู่ในข้อบังคับการประชุมรัฐสภาอันนี้ละไว้เป็นที่เข้าใจนะครับอาจจะมีการแก้ไขในครั้งต่อไป
ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะฝากเมื่อไม่มีข้อบังคับอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านที่จะลุกขึ้นอภิปราย ให้ระมัดระวัง
ครับ
โดยเฉพาะการเสนอชื่อการเสนอรูปการใช้ ไอ เอ เอ ไอ ในการอภิปรายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ก็จริงครับแต่ว่า มันต้องมีมาตรฐานนะครับก็ฝากเพื่อนสมาชิกไว้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับก็
ครับประธานครับ
ครับเจอเจอครับท่านวรวัฒน์ครับก็ขอให้ระวังที่ผมได้พูดไว้นะฮะ
เพื่อพิสูจน์นะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าทั้งหมดเนี่ยจริงหรือไม่จริงผิดหรือไม่ผิด ผมได้ทำเตรียมคำร้องไว้นะครับในการร้องปปช ดูว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับ เตรียมคำร้องไว้นะครับที่จะยื่นถึงศาลปกครองเพื่อให้ คุ้มครองให้ยกเลิก ประกาศฉบับนี้ทั้งสองฉบับนะครับ ยื่นท่านประธานสภาเพื่อให้ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณานะครับว่าทำผิดจริยธรรมทางการเมืองหรือไม่แล้วก็ยื่นทางศาล จังหวัด ผู้พิพากษาดูว่า เรียกร้องค่าเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรได้หรือไม่ทั้งหมดนี้เตรียมไว้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านคิดว่า ถูกหรือไม่ถูกให้ศาลเป็นผู้ตัดสินนะครับผมทำเพื่อปกป้องพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าท่านไม่แก้ไขเรื่องนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศไม่มีทางไว้วางใจท่านให้เป็นรัฐบาลอีกต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านวรวัฒน์ครับ ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุภชีสุ